Bubbling, bubbling, wanna make the world dance. Forget about the price.
เฮ้อ <laughs> ไม่ติด พี่เพชรคะลิฟต์หมด
ไม่ว่าคุณจะมีสไตล์การใช้ชีวิตแบบไหน ชีวิต
ได้แค่นี้อ่ะ
ที่เต็มไปด้วยมูดใหม่
ขอบคุณค่ะ ไม่มีใครแทนที่เธอเตะ เพลงมา เดี๋ยวนะ
ๆ ชีวิตที่มีคอนเทนต์ได้ทุกวัน
โอ้เพลงซึ้งเหรอ พี่เพชรฝากอัดจอนะ หนูไม่ได้อัดนะ เพราะว่า เพลงนานมาก หนูความจำน่าจะเต็มฮะ พร้อมค่ะ พร้อมยัง มันจะเห็นไหมนี่ เห็นซิลหนูแน่เลยอะ เขินน่ะ สิวก็คือเด่นมากตอนเนี้ย โอ้ยขอบคุณค่ะ พี่เพชรปิดแก้วไปแล้วป้าอยู่นี่ ขอบคุณค่ะ เอาแล้วบอกช่วยหนูเก็บปิดแก้ว ขอบคุณนะคะ ท่อนฮุกป้าเมื่อกี้ ไม่ได้ฟังเพลงเลยอะ แต่ว่าพี่ อันนี้คือ โอ้ย สวยจัง ปิดให้หมดเลยนะ ปิดให้หมดเลยนะ ไม่ หนูไม่อยากเข้าใกล้กล้องเลย
เก่า ไม่เคยเปลี่ยนไปสักครั้ง ไม่ว่าเธอ คิดถึงกันหรือเปล่า ก็จะขอ คิดถึงเธอ เหงาจนจับหัวใจ
เฮ้ยทันปะทันด้วยลูกแมว <laughs> เอ้ยน่ารักอ่ะพี่เพชรขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เย้ รอบนี้แก้วหนูจะเต็มแล้วดีใจอ่ะ ขอบคุณนะคะ เย้ จุดพลุฉลองเลยฮะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เย้ขอบคุณค่ะพี่เพชรเพลงเพราะจังใช่ เพลงเพราะซึ้งมากเลย
เอนฟาโปร A+ หนึ่งเดียวที่เสริม MFGM เตรียมสมองให้ลูกพร้อมสู่วัยเรียนรู้
<laughs>
ฝันอยากออกไปเที่ยวที่ใหม่
ขอบคุณค่ะ จุดพลุฉลองที่แก้วหนูเต็ม เคยได้ยินบ่าเพลงนี้ เหมือนเคยได้ยินนานมากๆแล้วอะค่ะ
ปล่อยให้ใจ
ผ่านๆอะเหมือนได้ยินจากไหนไม่รู้แต่เคยฟังอยู่
ข้างตัวเองทุกที
ได้ยินผ่านๆ
ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ
ครบเต็มยังแก้วครบยัง
เพราะคำว่ารัก จะมีเธอ
เท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างใคร
ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้
นี่
เธอรับรู้และเข้าใจ ที่ว่ามีใคร ที่พร่ำเพ้อ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมัน
ปืนพ่นเงิน
จะเก็บเอาจันทร์
อ๋อ มันเปลี่ยนแค่บางอย่างเองเนาะที่มีมาเพิ่มใหม่แล้วก็เอาเนบิวล่าออกไป เพิ่งสังเกตว่า เอ้ย ไม่มีเนบิวล่าแล้ว เต็มแล้ว จริงเหรอ เย้ ขอบคุณค่ะ โอ้ยแก้วสว่างแล้ว ดีใจอ่ะ พี่เพชรขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ แป๊บ หืม <laughs> ชอบคำว่าแป๊บอะ <laughs> ถามแมวให้ อุ๊ย แมวไหน แมวไหน แมว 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 <laughs> เออขอบคุณค่ะ ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ ทำไมน่ารักขนาดนี้อ่ะ ขอบคุณนะคะ เย้แก้วเต็มแล้วดีใจอ่ะ <laughs> นึกว่ารอบนี้จะไม่เต็มอีกแล้วอ่ะ เหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ พี่เพชรขอบคุณมากๆเลย ที่น่ารักกับหนูมากๆ ใจดีมากๆ สุดยอดมากเลย ขอบคุณนะ แกงป้านี่ <laughs> พี่เพชร
ไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นด้วยใจเธอ
Rockstar
หากมันเป็นจริง
โอ้ย ขอบคุณนะคะ
ที่ดาวเต็ม
แต่อันเมื่อกี้คือไม่ได้เลยอะ <laughs> Rockstar คือไม่ได้อะ ขอบคุณนะ เอ้ยหนูขอจุ๊บให้มันตรงๆได้ปะ หมดแล้วเหรอ <laughs> ทำผมทรงนี้เลยไหม4 ทุ่ม ไม่4 ทุ่มไม่ต้องแล้วพี่ไอรอน <laughs> หนูมาดึกได้แล้วมั้ง แต่พี่เพชรน่าจะขับรถ แต่ว่าหนูก็อาจจะมา4-5 ทุ่ม5 ทุ่มอ่ะพี่ไม่เกินเที่ยงคืน ทำผมตรงแล้วกันสระผมมาก็ขอปล่อยผมสวย
เพราะเราใจเฉยไม่ได้ 22
ๆฮะ ขอห้อยจอ อันไหน อันไหน เอ้ยเขาจะบอกนะว่าของขวัญอันนั้นเหรอ ทำท่าสวยๆ <laughs> โอ้ยมันเก่งอ่ะ มันไม่รู้จะทำท่าอะไรอ่ะ
มีบางคำที่อยาก
<laughs> ส่งเลยได้ปะ
บอกเธอ
ไม่รู้จะทำท่าไหนแล้วอะ
ใจบางคนที่หมด
เขิน
เพราะคิดถึง เธอ อยากจะรู้
เฮ้ย พี่เพชร เดี๋ยว
ใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ
เฮ้ย
อยาก
เดี๋ยว
นั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน
เอ้ยพี่ปลดล็อกได้หรออันเนี้ย
เธอ